Samsung Galaxy S25 Edge นะครับผ่านรองรับ 3C ในจีนแล้ว ได้ชาร์จไว 25 วัตต์ อาจเปิดตัวในเดือนเมษายนนี้ครับ หลังจากจบงานเปิดตัว Samsung Galaxy S25 Series ทาง Samsung ได้ปล่อยทีเซอร์สั้นๆนะครับเกี่ยวกับ Galaxy S25 Edge พร้อมนำตัวเครื่องจริงเนี่ยมาโชว์ในสื่อมวลชนได้ดูเป็นครั้งแรกครับล่าสุดนี้ก็มีคนพบข้อมูลดังกล่าวนะครับได้ผ่านการรองรับ 3C ของจีนแล้ว ซึ่งเป็นหน่วยงานคล้ายกับกสทช.บ้านเราเนี่ยแหละครับ โดยจะใช้รหัสโมเด็มเป็น SM-S9370 และยังได้ระบุข้อมูลการชาร์จด้วยนะว่าชาร์จเร็วสูงสุดได้ 25 วัตต์เท่ากับ Galaxy S25 และจะวางขายแบบไม่แถมหัวชาร์จเหมือนรุ่นอื่นๆเลย ส่วนความจุของแบตเตอรี่น่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 3,000 ถึง 4,000 มิลลิแอมป์ซึ่งบางแหล่งข่าวเนี่ยเห็นระบุว่าน่าจะประมาณ 3,900 มิลลิแอมป์ครับ ในส่วนของกล้องกันบ้างจะให้กล้องมา 2 ตัวนะ คาดว่าเลนส์หลักเนี่ยจะให้มา 200 ล้านพิกเซล และเลนส์ตัวที่ 2 50 ล้านพิกเซล แล้วก็จะมีไฟแฟลช LED แบบวงกลมมาให้ ไม่แน่ S25 Edge เนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณ 4 เดือนเหมือนกัน ในการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ซึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยครับ ตามข่าวลือก่อนหน้านี้ แต่ก็มีข่าวลือเหมือนกันนะว่าจะเปิดตัวเร็วกว่านั้นก็คือช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ครับ ส่วนจุดเด่นของตัวเครื่องความบางเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 6.4 มิลลิเมตรหน้าจอเป็น AMOLED Full HD Plus 120 Hz ครับ อาจจะมีขนาดอยู่ที่ 6.7 นิ้วหรือ 6.6 นิ้วนะ ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite for Galaxy เลยครับ